สวัสดีครับ Petch Napat นะครับ วันนี้ก็ มารีวิว แผ่น second แผ่นใหม่ครับ สวัสดีวันจันทร์สามสองหนึ่งสวัสดีครับผม แผ่นนี้ก็เป็นแผ่นไซส์เก้านะครับ เป็นแผ่นทรงโอสคูเยี่ยววะ แผ่น แล้วแผ่นก็แถมนี่ไหมครับ สวัสดีวันจันทร์ครับ ข้างหลังก็ อะไรวะเนี่ย ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้นที่มีแต่มันไม่มีเรา เฮ้ย เพชรเองเพชรเองไม่มีใครหรอก อันนี้ก็สติกเกอร์ครับ
แผ่นซ้ายอะไรครับแผ่นซ้ายอะไร
ไซส์เก้าบอกไปแล้วไงแผ่นไซส์เก้า เก้าคูณสามสิบสอง
เท่ากับ
ยี่สิบสี่ ทีนี้คิดเร็วแต่ไม่รู้ถูกเปล่า แม่ไม้มันขาวจริง ต้องต้องเล่นลาย grip tape ข้างหน่อยแล้ววันนี้ เห็นไปดูเขามาเขาเน้นฉีกฉีกกัน ลองครึ่งนึงก่อนเดี๋ยวกูฉีกให้ ครึ่งหนึ่งใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่ง
โครงการเหรอ
ไม่ใช่นะมันโครงการไอ้เหี้ย
ได้ไหมเนี่ย
ครึ่งแรกไม่เป็นไรครึ่งต่อไปไฟเริ่มไหม้สะบงกูแล้ว เออต้องค่อยๆแบบอย่างนี้เว้ย พี่แล้วครึ่งแผ่นทำไงพี่
อย่างนี้เลยเดี๋ยวมา
ไหนพี่ลอง
นี่ให้ฉีกเลย
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยอ่าก็ฉีกตาม feel ไปเลย
เราไป
อ่า feel วันไหน
สำอางกับมันไง
หรือไม่เราก็จับกันคนละข้างแล้วก็อ่าลองเพชรอย่างนี้อ่าเพชรอ่าจับอันนี้ข้างนึงอันนี้ข้างนึงให้จับอย่างนี้ดิไอ้เราอย่างนี้เออให้จับอย่างนี้แล้วก็เหมือนเหมือนแยกกันฉีกอ่ะเออเออเออมาแล้ว ไม่เป็นไรดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงมาด้านนี้อ่า อ่าดึงเข้าไปเออ
เออเว้ย
เออ
มิติใหม่วะ
ประมาณนี้เออ
เป็นศิลปะไม่มีถูกผิดมึงจำไว้ด้วยนะอันไหนอยู่ฝั่งไหนไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวมาต่อเป็นจิ๊กซอว์กันเลยอย่างนี้นะ
เออโอเค เราไปติดไอ้สำออยไง
ไม่
กลัวมันเจ็บไง ไม่กล้าดึง
ผมนอนทำอุปกรณ์นั่นคือเลยครับจ่า
เอ้ย
เอออย่างนี้ได้จ้ะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้ มึงขึ้นมายังไง เนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้เพราะแผ่นมันขาวไงถ้าแปะดำทื่อๆไปมันก็จะไม่เท่แผ่นนี้เราเอาไว้ถ่ายเล่น ก็มันต้องมีลวดลายกันหน่อย ไปเราเรามาเริ่มแปะ grip tape กันดีกว่า คัด มือจะสั่นมือจะสั่นทำเพื่ออะไร สั่นทำไม ใกล้ๆแล้วเจ้าใกล้เข้า
สูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้จะได้พอดีไงพี่
อ๋อ
ทำตามได้นะทำตามได้นะ มือมันสั่นเลยวะ
ก็เราไม่เติมมา
นั่งดินั่งดิจะได้ได้มุม
ชิว
มาแข่งมาแข่ง ฝากก่อนฝากก่อน
ๆเดี๋ยวกูเดี๋ยวมาเอาคืนเดี๋ยวมาเอาคืนนะ
ได้ภารกิจในตัว จะได้ภารกิจในตัว
เฮ้ย เฮ้ย เพลง
สงสัยแม่งดูฟาสออกจากบ้านมา
เฮ้ย ใจแม่งขึ้น
แม่งมึงดูจบเลยนะ
ใจแม่งขึ้นเฮ้ย ทั้งหมดนี่ก็
เต็มข้างนั้นเต็มมึงเอาอีกข้างเปิดไว้ แต่ก่อนเปิดอีกข้างนี่มันเต็ม
พอแล้วพอแล้วแกล้งพอแล้ว
ถุงเท้าก็เหมือนกันแล้วด้วย
ไม่เต็มเต็มแล้วก็ขึ้นหน้าอกหน้าท้องไปเลย
เหมือนเหมือน เหมือนเหมือน ขึ้นทำไมมึงสงสารมันบ้างดิ นั่นบอกจะพอบอกจะพอมือจะไปอย่างเดียวเลย
บอกจะพอ
มันเป็นเหมือนแบบสโลแกนโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีวันจันทร์ เฮ้ยเท่ว่ะ
แผ่นไม่รู้อะแต่หน้าแข้งกูอะ
เอ้าใครเราติดวะน่ะ
โอ้
ใครเข้าไปติดขโมย
โอ้ย
เล่นไปแล้วไปติดขโมยไงไปติดขโมยไงจะเอากลับบ้านไง
อยากอยากได้ไง
เด็กๆร้องกันละงม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดีนะทักไม่ทักก็จบไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นสเก็ตกันประกอบเสร็จแล้ว ด้วยรถคู่ใจน้องม้าลายของเรา
เอ้าไม่ใช่น้องสายฟ้าหรอ
ไป let's go ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นสเก็ตละอันนี้ก็เอาไว้เป็นเหมือน เหมือนเป็นรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งช่วงนี้ขี่ไม่ได้ตำรวจจับมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์เราซิ่งไง ก็เลยต้องมีสเก็ตซิ่งซิ่งไว้อันหนึ่งสนใจสั่งซื้อได้นะ ที่เด็กช็อปเลยแล้วก็ร้านสเก็ตชั้นนำทั่วโลก อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ผมด้วย Petch Napat เหมือนเดิม
รักเหมือนเดิม
สวัสดีวันจันทร์ต้องสี
Yellow
yellow แปลว่า
สลิม